สวัสดีครับ ผมวรรณะทรงคุณแท้ นักเคมีเภสัชครับ ในปัจจุบันนะครับคนไทยของเรา มีปัญหาในโลกของเรื่องเบาหวานกันมาก โดยเฉพาะเบาหวานประเภท 2 นะครับ เบาหวานประเภท 1 เป็นเบาหวานที่เกิดจากกรรมพันธุ์ เบาหวานประเภทที่ 2 เป็นเบาหวานที่เกิดจากตัวเราเองนะครับ ได้ทานน้ำตาล ทานแป้งมากเกินไป ทำให้อินซูลินทำงานไม่ทัน เกิดสภาวะดื้ออินซูลิน เมื่อเกิดสภาวะดื้ออินซูลิน จึงทำให้ร่างกายของคนเหล่านั้น เป็นเบาหวานที่เรียกว่าเบาหวานเรื้อรัง เราก็ทานยากันมาเป็น 10 ปีก็ไม่หายนะครับ ด้วยเหตุผลนี้ ทางเรานะครับจึงได้มีผลิตภัณฑ์หนึ่งที่ชื่อว่า FM Balance FM Balance เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราตั้งใจมาที่จะทำเพื่อให้คนที่มีปัญหาเรื่องโรคเบาหวานและโรคความดันโดยเฉพาะนะครับ โดย FM Balance นั้นเราก็ยังใส่ตัว FIR ลงไปด้วย เพื่อช่วยเพิ่มการดูดซึมให้มากกว่าอาหารเสริมทั่วไป 5 เท่า และส่งผลให้ได้ผลลัพธ์เพิ่มขึ้น 3 เท่านะครับ โดยตัว FM Balance ของเรานั้นก็จะมีสารอาหารจากอบเชยนะครับกรด alpha lipoic acid สารอาหารจาก โสมนะครับ สารอาหารที่สกัดจากเจียวกุหลัน สารอาหารที่สกัดจากขมิ้นชันนะครับ สารอาหารที่สกัดจากกระเทียมนะจากพริกไทยดำ สารอาหารจากกระชายดำ และเรายังใส่วิตามินซีและฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์ลงไปด้วยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้จะอยู่ใน FM Balance นะครับ โดยสารสกัดจากอบเชยนั้นจะเป็นตัวสำคัญอย่างยิ่งในการที่จะไปช่วยลดระดับน้ำตาลได้ไวมากนะครับ จากการทดลองวิจัยในห้องแลบสามารถลดระดับน้ำตาลได้ภายใน 5 นาทีนะครับ ซึ่งส่งผลทำให้ผู้ที่มีน้ำตาลสูงถึงขนาดต้องฉีดอินซูลินสามารถเห็นผลลัพธ์ได้เร็วนะครับ และยิ่งไปกว่านั้นจะทำการช่วยเพิ่มระดับอินซูลินในการทำให้น้ำตาลนั้นทำงาน ได้ดีขึ้น สามารถลดปัญหาการดื้ออินซูลินได้ดีขึ้น ส่งผลเข้าสู่เซลล์ในการเผาผลาญได้ดีขึ้น และทำงานร่วมกับกรด alpha lipoic acid ที่ดีมาก โดยการเพิ่มความไวอินซูลินนะครับและยังปกป้องเรื่องความดันโลหิตสูงด้วยนะครับทำให้เลือดของเรานั้นมีการไหลเวียนที่ดีนะครับลดอาการเมื่อยล้าเจ็บปวดไปได้นะครับนอกจากนั้นก็ยังใส่สารสกัดจากโสม ซึ่งโสมนะครับมีหน้าที่ยับยั้งการอักเสบแล้วยังช่วยปรับระดับน้ำตาลได้ไว เราเรียกว่าโสมนั้นเป็นตัวหนึ่งที่เรียกว่าเป็นสาร adaptogen เขาเรียกว่าเป็นสารปรับระดับให้กับตับได้นะครับไปปรับสมดุลได้ นั่นคือสิ่งหนึ่งและเรายังใส่สารสกัดจากเจียวกูหลัน โดยเจียวกูหลันเนี่ยครับเป็นตัวลดระดับไตรกลีเซอไรด์และ LDL แล้วยังช่วยลดระดับน้ำตาลด้วย ซึ่ง LDL หรือไตรกลีเซอไรด์โดยเฉพาะไตรกลีเซอไรด์นั้นจะเป็นไขมันที่เกิดจากน้ำตาลที่เกินและเปลี่ยนเป็นไขมันนะครับและก็สารสกัดจากขมิ้นชันเป็นตัวที่ช่วยลดการอักเสบที่หลอดเลือดได้ดี และลดการดื้ออินซูลิน นะครับซึ่งทำงานร่วมกับอบเชยและ alpha lipoic acid ได้ดี เพราะฉะนั้นผู้ที่มีน้ำตาลสะสมนะครับ พอได้ทาน FM ลงไปแล้วได้สารสกัดทั้ง3ตัวนี้แล้วจะทำให้น้ำตาลสะสมลดลงครับ เพราะเท่าที่ผมดูมาผู้ที่มีสภาวะปัญหาดื้ออินซูลินหรือเบาหวานเรื้อรังจะมีปัญหาเรื่องน้ำตาลสะสมที่ลดยากครับผมเพราะนั้นโดยปกติแล้วมาตรฐานของเราต้องมีค่ามาตรฐานของน้ำตาลสะสมไม่เกิน 6.5 นะครับช่วง 6.5 ถึง 7 นั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าเราได้ทาน FM ลงไปแล้วจะช่วยทำให้น้ำตาลสะสมเราลดลงท่านก็จะทำให้เกิดอาการ ลดน้ำตาลลงไปได้ไวและลดการทานยาต่อไปในอนาคตและทำให้โรคเบาหวานประเภท 2 ได้หายได้นะครับนอกจากนั้นเรายังมีสารสกัดจากพริกไทยดำซึ่งตัวนี้มีความสำคัญเกี่ยวหลอดเลือดช่วยลดความดันนะครับผู้ที่เป็นความดันโลหิตสูง เมื่อมีสารสกัดจากพริกไทยดำจะช่วยลดความดันได้ดีลดการหดตัวของหลอดเลือดเพิ่มการเผาผลาญไขมันในหลอดเลือดซึ่งร่วมการทำงานกับกระเทียมสารสกัดจากกระเทียมตัวนี้นะครับเป็นกรดตัวหนึ่งซึ่งไปยับยั้งนะครับการเกิด LDL และช่วยยับยั้งการเกิดลิ่มเลือดด้วยนะครับนี่คือสำคัญเพราะว่าในร่างกายของผู้ที่เกิดความดันนั้นส่วนใหญ่แล้วก็จะเกิดจากไขมันเกินทำให้เส้นเลือดตีบใช่ไหมครับถ้าเกิดเราทำการป้องกันไม่ให้เกิดลิ่มเลือดก็จะทำให้เกิดการเสี่ยงของการเสียชีวิตน้อยลงนะครับและก็ลดการเกิดโรคหัวใจนะครับทำให้คนเป็นโรคหัวใจได้น้อยลงด้วยสารสกัดจากกระเทียมและพริกไทยดำนะครับและสุดท้ายสารสกัดจากกระชายดำก็ทำหน้าที่มีฤทธิ์ในการต้านเบาหวานได้ต้านโรคอ้วนได้และต้านการอักเสบได้อันนี้จะทำงานร่วมกันทีเดียวและแต่สิ่งสำคัญสารสกัดจากกระชายดำนั้นเรามีสารตัวหนึ่งที่มีฤทธิ์ในการช่วยผ่อนคลายการทำงานของหลอดเลือดและการทำงานของหัวใจหมายความว่าทำให้หลอดเลือดและหัวใจเรานั้นทำงานได้ดีในหลอดเลือดและหัวใจเราจะมีกล้ามเนื้อทำให้การทำงานของกล้ามเนื้อหัวใจได้ดีขึ้นเพื่อไม่ให้เกิดนะครับเกิดหัวใจโตไม่ให้เกิดหัวใจวายนะครับเพราะนั้นนี่คือการทำงานของ FM Balance ทำงานร่วมกันนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการให้ผู้ที่เป็นเบาหวานในครอบครัวเรานั้นเป็นเบาหวานเรื้อรังทานยานานหลายๆปีเราสามารถช่วยเขาได้โดย FM Balance จะเป็นตัวช่วยให้ คุณคนนั้นที่เป็นโรคเบาหวานเรื้อรัง นะครับลดจากการเป็นเบาหวานและหายเป็นเบาหวานประเภท 2 ได้และคนคนนั้นที่มีปัญหาเรื่องความดันสูงก็จะทำให้ช่วยลดความดันต่อไปได้จะได้ไม่ต้องทานยากันต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นขอให้ FM Balance นะครับเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับผู้ที่เป็นเบาหวานประเภท 2 และเป็นผู้ที่มีความดันอยู่ในตัวเองก็ขอให้ท่านได้ทาน FM Balance นะครับจะช่วยท่านสุขภาพแข็งแรงและปลอดภัยครับสวัสดีครับ